โอ้ยงามเนาะ
โอ้ดอกงามแม่ง ด้านนี้ก็งามคือกันครับ ตุปุติปิอยู่เนาะ
กำลังออกอยู่
น่าฮักดีคักเลยเห็ดจังซี่ครับ เห็ดผึ้งกระจ้อนดำครับ เหมือนเห็ดผึ้งขาลาย ดอกตูมๆครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็สลันนะครับพามาเก็บเห็ดอยู่ที่นะครับป่าดงหมี่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่บ้านห้วยสำราญตำบลทุ่งสว่างอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ มาลุ้นว่ามื้อนี้เฮาสิมีเห็ดอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะไปเข้ามากันเลยครับ ครับนี่คือเห็ดถ่านเลือดครับ ที่กินได้ครับจะมีย่างเนี่ยนี่ครับเบิ่งย่าง ครับลักษณะ ลักษณะของเห็ดถ่านที่กินได้ครับจะเป็นสีเด้อพี่น้องเด้อครับที่ว่า เก็บไปกินแล้วต้านั่นมันบ่คือเห็ดพุงหมูหรือเห็ดถ่านเลือดจังซี่เด้อครับคนละแบบกันเลยครับ เบิ่งดีๆครับ อ่าลองเอามีดกรีดเบิ่งหลังหลังเห็ดจะมีเลือดออกมาเป็นยางมา อ่า
มันจะเปลี่ยนสีจ้ะ
แดงๆ จักหน่อยจะเป็นแดงครับเห็นบ่เริ่มเป็นช้ำครับนะในขอบในขอบสีเนี่ยเบิ่งง่ายแฮง
ดอกงามๆเลย
เห็ดผึ้งต้องขาขนหรือว่าเห็ดผึ้งเขาครับ เห็ดผึ้งกระจ้อนดำครับ ครับนี่ก็เห็ดขาวดีโดยเห็ดขาวแป้งครับ ดอกสมุนกำลังกินครับ นี่คือเห็ดถ่านครับอีกชนิดหนึ่งครับเบิ่งท้องจะเป็นสีเดียวกับที่กินได้ ถ้าเป็นท้องดำๆอย่าไปเอาเลยครับอันตราย เงียบแห้ง คนแลนเห็ดผึ่งต้องกันหมดครับ ไปทางอื่น นี่ครับอยู่จั่งซี้ ต้องค่อยๆหาเลยครับ เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดปราบเซียนอีกชนิดหนึ่ง ที่ดอกดำ ครับ ออกเป็นตุ่มๆซั่น
ปอกง่ายเนาะ
นี่คือดอกงามๆของเห็ดหูหมูครับหรือว่าเห็ดถ่านเลือด
เห็ดนี่จะมีความหนากว่าเห็ดที่เก็บสักครู่นะคะ ที่ผ่านมา
เบิ่งหนาแล้วก็เบิ่งท้องครับ จั่งซี้รสชาติแซ่บกว่ากัน
สักพักก็สิเปลี่ยนสีเป็นสีแดงจ้ะ
ดอกตูมๆครับ ด้านนี้ก็งามคือกันครับ ตุปุติปิอยู่เนาะ
น่าออกเลย
น่าฮักดีคักเลยเห็ดจั่งซี้ครับ ดอกน้อยเราปิดไว้
ออกเนาะ
เออพี่น้องเอ้ยสะออนแฮงครับ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันครับ มามาปื๊ดจั่งซี้ได้ไหมครับ เห็ดจั่งซี้แถวบ้านผมเหลือหลายครับ เพราะว่าคนบ่กล้ากินครับ เนื่องจากว่ามีข่าวที่ว่าเก็บ เก็บเห็ดถ่านเนาะ กินแล้วตายครับ ก็เลยคนพากันย้านครับ แต่หารู้ไหมว่าเห็ดจั่งซี้กินได้ครับ คนที่เก็บไปกินตายนี่คือคนเขาบ่รู้จริงครับ เพราะว่าเห็ดบางอย่างก็ลักษณะคล้ายๆกัน เก็บปนกันไปครับโดยบ่รู้ การเก็บเห็ดนี่ต้องค่อยๆศึกษาไปเด้อครับ อันตราย
คุณหลาย
เห็ดหลังแหล่ครับ เห็ดผึ้งกระจ้อนดำครับ เหมือนเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งต้องแดงกำลังออกใหม่ครับ หลังแหล่ถึงฝน
อืม
เห็ดหลังแหล่หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ครับ มุนลักษณะเด้อดอกดอก ถือเป็นเสือครับ เห็ดผึ้งเขา เห็ดหลังแหล่ดอกงามๆครับ เห็ดผึ้งต้องดำครับ <laughs> เห็ดผึ้งเขาบ้านบ่ยุ่ง <laughs> ดอกลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าดอกน้อยกว่าเนาะ แกงแซ่บครับบ่ขม เบิ่งครับข้างในครับ อยู่ในไตใบตอง ขาวจั๊วะเลยเห็ดพุงหมูครับ
โอ้ยงามเนาะ
โอ้ยดอกงามแม่ง
ขาวเลยนะ
ขาวจั๊วเลย เฮ้ยสลัดยกกันนี่ดิ
อืม
นี่ครับ นี่ครับ
เปิด
มืดแห้งฝนสิมาแล้วครับฝนทางหน้าก็มี
ไปเลย เห็ดถ่านเลือด
นี่ออกเป็นหมู่เลย โอ้โห สุดยอดแจ่มเลยหมู่เดียวเต็มกระตาเลยมั้ง ของแท้ ของแท้ ของแท้
เฮ้ยค่อยเด้อ
บ่บอกราคา
แซ่บเด้อเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดจิ้มเนาะ
มีดปาดกลางเลยนะดึงกันเบิดเออจะง่าย นี่ขามันหัก จึ๊บ โอ้ดอกงามๆเลย
ขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ดอกใหญ่ๆ
ลักษณะดอกที่ขึ้นคือเห็ดแดงกอเนาะ
<laughs> ส่งเห็ด
คล้ายๆกัน
แล้วแต่ แล้วแต่หมู่เนาะ คือเห็ดแดงก่อเลยส่งเห็ดดอกมัน
แม่น พี่ครับโอ้สะอ่อนอะไรครับ
โอ้
ดอกงามเลยเนาะ เห็ดเฮา เก็บเห็ดชุดนี้มีแต่ดอกงามๆครับแต่ว่าไปสังขะก็มีแต่ตูม มาบ้านเจ้าของก็มีแต่ตูมครับ เดี๋ยวผมสดกับตัวนึงนะครับพี่น้องเด้อ
คอยเคลียร์พี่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  พี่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 ออกมาพี่เด้อ ไปซ่าไปซ่า
มืดครับมืด
อืม
<laughs> บอกเลยว่ามืดครับ
อืม
ไม่เคยตกแต่หัว
พี่นะ
เฮ็ดแห้งบ่ได้ลมตึงมาเลย ต้องใจเย็นๆครับ
หน่อยนะ
ป๊าดเห็ดเข็มทองก็ยังพิชิตมาแล้วเนาะ
เอาข้างใน ห้องนี้ก็สิกินมันหมดเลยเนาะ
หล่นกระตา
อย่างเดียว
ดอกซ้ำนี้นะครับกำลังกินครับผัดเลย กรุบกรุบผัดน้ำมันหอยใส่ใบโหระพานะครับแซ่บ หรือว่าจะลวก จิ้มแจ่วก็แซ่บคือกันครับ แต่ก่อนผมก็ลวกแล้วก็เอาไปใส่สมหุง ว่าปูน้ำลายกลืนน้ำลายกลืนเลยบัดนี้ ออกไปเลยนะครับ อยู่ในหากใหม่เลยครับ
ส้นนี้เวลาน้ำท่วมออกหลายหลายได้เขาว่า เนาะ
อืม
ดอกใหญ่ดีทางนี้ ทางขา
ขาใหญ่นะตรงนี้
อืม
ขาใหญ่ดอกใหญ่ครับ
นี่จ้ะ
กิ่งคือนอนกินสบายเลยพุงกลาง ดอกใหญ่ๆครับ เห็ดชนิดนี้ดึงแห้งไปเลยนะครับขาเปราะครับ เห็ดหลังอ่อนดอกหนึ่งครับ เห็ดหลังอ่อนครับดอกงามๆเลย
เห็ดฟางดำจ้ะ
เห็ดหลังแหล่ครับ ฝนตกแล้วครับ เริ่มรินลงมาแล้ว มาแวะเบิ่งเห็ดตับควายครับ ออกอยู่ ครับวันนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เฮ็ดเฮาได้ขึ้นกับตาใหญ่ครับเพราะว่าคนแถวบ้านหลายแห้งครับเต็มป่าเลยครับย่างกลับไปนี่แบบประเภทว่าอ่าฟาร์มไก่มาเอง <laughs> เอาก็หากันไปครับบ่เป็นหยังครับ มาเบิ่งส่วนเห็ดตับควายน้ำท่วมหมดแล้วครับ ปกติสิได้เก็บเนาะนี่มามื้อนี้น้ำท่วมแห้งเพราะว่าฝนตกมาหลายมื้อแล้วพายุเข้านะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องจบไปเพียงแค่นี้ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าอยู่สังขะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มัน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 นี่ครับก็มีเห็ดหลังอ่อนครับ เห็ดหลังแหลเห็ดถ่านเลือด เห็ด
ตับเต่าสองดอกจ้ะ
ครับ